สวัสดีครับ นี่อย่าไป ช้อปปิ้งทุกเวลา ถึงบ้านแล้วดู ภรรยาไปไหนวันนี้
สวัสดีค่ะ
ฮะไปไหนวันนี้
เสียเงินสามี
อืซื้ออะไร อันนี้ทำอะไร
อันนี้ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ ใส่ช้อน ใส่ช้อนใส่มีด
แล้วก็ ซื้ออะไรอันนี้อะไร
อันนี้เป็นที่จับอาหารใช่ไหม
ใช่
ลองอู้มันใหญ่
มาใช่ไปเล่นบนเขาเจ๋อไปเล่นหิมะ
เหรอ สวัสดีค่ะ
อืม
อันนี้อะไร อันนี้เป็น ที่เช็ดมือใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่ เวลาล้างจานเจ๋อใส่ที่นู้น
เฮ้ยเหรอปึกหลาย <laughs> ไม่รู้เนาะ
อืม อะไรเขียนเอามาดู
เขียนอะไรฉันไม่รู้ภาษาอิตาลีเนาะ
สี่อันเปิดเตระดู
อีปึกได้ผัวฝรั่ง
อืม นั่นแหละ จะได้เปลี่ยนอันนี้ใส่อันนี้
เฮ้ย สวย
อ่าฮะ
สวยเนาะ สีนี้ แล้วก็
ประมาณสวย
สวย อันนี้อะไร บอกหมอน
ใช่
สีนี้สามีเป็นคนเลือก
อืม
แล้วก็ นี่ สีนี้สามีเป็นคนเลือกจ้า อันนี้ด้วยสามีก็เป็นคนเลือกลายๆนี่ลายๆอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน
นั่นแหละ
เฮ้ยอย่าปึกหลาย
<laughs> ชุงบาลูมบา
อันนี้
อันนี้ของเล่น
ทำอาหาร
<laughs> อันนี้อะไรที่ละ
หมอนของสบายเปิดเลยเนาะ
อ่าฮะ เปิดได้ ซื้อกี่อันสี่อันใช่ไหม
สี่อัน
มาดูเป็นยังไง
เอ๊ะ
อืมได้ แรงแรง
เป็นไงไหม
ไม่ใช่มีแค่แรงเวลาพูดมาก
<laughs> ดิ่ง
เออ
ดีนะ
<laughs> ตีนะตีแรงแรงด้วย ได้ได้เออเออ เออ อ่ะเป็นยังไง
แล้ว
นุ่มไหม
นม
อืม ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรไปนอนกันนอก
ใครจะไปนอนข้างนอก
คุณ
สบายมาก นี่อะไร
อันนี้อะไรที่ร้าน
หอมหอมมาก
ใช่
มันเรียกว่าอะไร
เป็นมัน อะไร คอนดอกไม้ที่ร้านมัน
ดอกไม้แห้งๆไม่รู้อะไร
ประมาณ <laughs> อะไรที่ร้านอันนี้อะไร
ให้ทายทุกคน ไม่บอก <laughs> สีสันสวยงาม
เน่
ซื้อมาใส่ข้าวเหนียวอันนี้ แต่ไม่มีฝาปิดหรอกจะหาของปิดต่างหาก แล้วก็อันนี้ เป็นของสามี เวลาที่สามีนอนรับจะไปขโมยตัดผม
เอามาดู
เปิดเนาะ
ได้
นี่พอสามีตัดผมเสร็จเนาะจ้ะ ก็จะรอแบบนี้เลยจ้า
จริงเหรอมันไม่ใช่
รอแบบนี้เลย
มันไม่เหมือน
โอ้ แกอายากแค่
ทำ ของแกดูตามของแกทำอะไร
เอา
ฮะ
มันเปิดยากจริงอุ้ยนั่น
ต้องแตกแล้ว
มัน ไหนเปิด
มาดู
เปิดไม่ได้
นี่ของแกดู แล้วก็มี
มีผมงอกเหรอจ๊ะ
ใช่
มีผมงอกสามเซน
ผม
สามอัน
CR แล้ว
จริงเหรอ
ไม่รู้
แต่สามีไม่ให้ถอนออกเนาะผมงอก
มันไม่ได้
ก็เลย ไม่รู้
ฮะ หมดแล้ว
นี่ แทมแทม อีกแล้ว แทมแทม คู่มือการใช้ นี่
อ๋อมาเปิดอีกมาดู
เป็นไงดีไหม มันจะดีไหมวะ
บริษัทเป็นดีมากบราวน์แต่ละเป็นคนเยอรมัน สวย
นี่ นี่ไง
มา
มาที่นี่
วี
เดี๋ยว
รุมรุมรุม
อันนี้อะไร
อันนี้ เอามา
อันนี้เป็นที่ชาร์จแบต
เอาอันนี้ติดสายใส่ แล้วต้องมีกี่อันที่นน
เดี๋ยวดู
ที่ มีกี่สองสามเอาอันนี้ตำศาสตร์
เป็น อันนี้เป็นดีลอง
ติ๊ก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  อ๋อ สองอันนั่นอันอยู่ที่ไหน อ่ะได้เนาะ
หมดยัง
หมดแล้วอันนี้เป็นคนใส่คนตั้ง ดีมากไม่ต้องใส่ข้าวเหนียว ใส่ที่ชาร์จแบตของสามี
หมดแล้วแค่นี้
หมดแล้วแค่นี้ทำไมอยากไปซื้ออะไรอีกฮะ
อยากซื้อ อะไรที่เป็น12 12อ่ะนะ
อืม
อยากได้อัน12น่ะนะ
อยากได้แอปซิงสอง
โอเคหมดแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน
<laughs>
คนที่มาติดตามไว้ก่อนเนาะก็ทยอยเริ่มทยอยกลับจ้ะ คนที่มาทีหลังก็รอคิวเนาะจ้าตามคิวจ้ะไปจ้าไปแน่นอน แต่อาจจะช้าหน่อยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะ
บายบาย
<laughs>